ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุกหนาน ชาแนลครับสวัสดีน้องปิ๊งปิ๊ง
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่พี่ปันด้วยนะครับวันนี้เราจะมา นี่ มา test ว่าวนกกันครับทุกคนเดี๋ยวมันจะขึ้นไหม
เจ็บเนี่ยมันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับทุกคน
มันต้องขึ้นไง
โอเค
ของดีเนี่ยผมทำเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวผมจะไปส่งตรงโน้นครับทุกคนให้ปิงปิงเป็นคนถ่ายอะ ปิงปิงคอยถ่ายนะ ถ่ายให้
พ่อมันจะขึ้นแล้ว
เพื่อนๆดูนะครับ
โอ้โหย
ให้พี่ปันปันเป็นคนวิ่ง
โอ้โอ้อย่าบัดขา
เรายืนอยู่ตรงนี้แหละ
ได้ อันนี้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เวลาเตรียม โทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก่อน
วันนี้ลมแรงครับทุกคน ผูกเชือกก่อนครับ ผมค่อยๆปล่อยนะเชือกมันอยู่ในหางคือ เดี๋ยวไปตรงนู้นครับทุกคน
ให้มันถือทางวิ่งเหรอ
จับเชือกไม่ต้องวิ่งมากหรอกเดี๋ยวมันก็ถึง
ให้หนูถ่ายพ่อใช่ไหม ถ่ายพ่อดีกว่า
ใช่ มันไม่ต้องปล่อยเชือกนะนี่ยาวแล้ว
อุ้ยลมแรงมาก อู้
มันพันอะไรอ่ะ
มันไม่ต้องปล่อยเชือก หันเลย
โอ้ no
มันไม่ต้องปล่อยเชือก ดึงไว้
ติดตี โดนตัวคนถ่ายด้วยอ่ะ
มันไม่ต้องปล่อยเชือกนะลูก
เอาแล้ว เฮ้ย กลับมาได้ยังไง วิลมหายอะ
ค่อยๆปล่อยไปปั้นไปเชือก นี่ ขึ้นแล้วครับทุกคน โอ้น
แขนแทบหลุด
สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
โอ้ ว้าว มีไฟด้วย
ขึ้นไปแล้ว <laughs> สวัสดีน้องปิง น้องปิงไม่สบายเหรอครับ
แขนแทบหลุดเลยขายว่าว
เหรอ
ขา หลุดว่าว
สวัสดีตอนเย็นทุกคน พี่ปันปันกำลัง นี่ครับ <laughs> โล่งเลยเหรอ ระวังบาดมือนะ ไม่ต้องวิ่งแล้วลูกขึ้นแล้วปล่อยค่อยปล่อยเชือกไป ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ ถึงลมหรือยัง
ยัง
ปล่อยเชือกไป นั่นครับทุกคน ว่าวนกขนาด150เซนติเมตรครับ เป็นการเทสครั้งแรกนะครับ ขึ้นเลยครับ ตอนนี้ลมแรงมากครับทุกคน ดูลมครับ ลมแบบ แรงๆเลยครับ อันนี้เรามาให้ทุกคนได้ ชมกัน เดี๋ยวแสงก็หมดแล้วครับ ตอนนี้แสงมันเริ่มหมดแล้ว กับบรรยากาศเย็นๆครับ ลมหนาววันนี้มีอากาศเย็นหน่อยนึง ตึงไหมพี่ปัน ตึงไหม
มันแรงอะไร
ไปค่อยๆปล่อยเชือกไปอีก นี่ชันมากเลยครับทุกคน ขึ้นชันเลยครับ อีกแล้วใครไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้น <laughs> บรรยากาศเย็นๆครับลมแบบ เอาถุงมือไหม โอ้ลมแบบโหดๆเลยครับทุกคน ดูดิ ลมดิ ลมโหดเลยครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับรับชมจากที่ไหนนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณพ่อและน้องปิงปิงด้วยนะครับพี่ปันปันด้วยครับนี่อันนี้ <laughs> คนวิ่ง <laughs> ว่าคนส่งนะครับ <laughs> ล้มเหรอ <laughs> มันเป็นพื้นเนี่ยครับทุกคน
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ปลูกมันเทศ มันจะมีก้อน ที่ไถไว้อะมันเป็น โน่นเลย เดี๋ยวให้ทุกคนได้รับชมสักครู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวแสงมัน นี่ น้องปิง น้องปิงฝ่ายเชียร์เหรอกองเชียร์เหรอ <laughs> น้องปิงกองเชียร์ <laughs> น้องปิงเป็นกองเชียร์ <laughs>
จริงๆคอเคสอ่ะ
นะสูงจนคอเคล็ดเลย เออ สูงมากครับทุกคน ลมดีจริงๆครับนี่ว่ะ โน่นไปแล้วสูงสูงเลยครับทุกคนนู่น มองเห็นหรือเปล่าครับปลายนิ้วชี้นะครับ เหลืออีก2ตัวครับยังไม่ได้ลองเลยครับ <laughs> ทำไว้3ตัวครับ ฝั่งโน่นก็มีนะครับเนี่ย โน่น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  อันนั้นของ ไม่รู้ของใครมันมีหลาย เล่นเยอะแต่ว่า ตอนนี้ขึ้นอยู่ประมาณ2ตัว3ตัว นู่นครับทุกคน ฮะ ตึงแล้วเหรอ โอเคอ่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์หน้านะครับ อันนี้แสงมันเริ่มหมดแล้วครับ บ๊ายบายน้องปิ้ง บาย สวัสดีครับ